<laughs> สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พามากินคั่วหนูพี่น้อง คั่วหนูตัวบักใหญ่นี่ ใส่กับแจ่วหัวโปก กับผักกาดแม่เฒ่าปลูกไว้พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ผักกาดแม่เฒ่า ผู้ใดบ่มีก็มาเอาไปกินเด้อ <laughs> สวนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ ใส่กับอันข้าวตีบบักใหญ่ เอา บ่ต้องเว้าหลายสำหรับบ่าวเหิน ยัด
เอาขึ้นมาก็ได้
เนี่ยเบิด <laughs> เดี๋ยวก่อนยัด ใส่น้ำชาก่อนพี่น้องเอ้ย แบรนด์บ่มีมื้อนี้ แบรนด์ขาดตลาด กินหลายโพด <laughs> ใส่อันน้ำชา บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บ่คือแบรนด์ มา มา แซ่บๆ นี่ <laughs> ผักสวนหนึ่งพี่น้อง ไปลักผักแม่เฒ่ามาใส่มื้อเช้า <laughs> นี่ เพื่อพี่เพื่อน้องครับนี่
ต้ม
เจ้าของพี่ออก
มันบ่มีน้ำซุป
เอาน้ำสูตรจังหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย หนูตัวเดียวเต็มหม้อเนี้ย เบิ่ง สูตรเบิ่ง แซ่บที่สุดแม่นหนูเลยพี่น้องเอ้ย หากินยาก ปีละเทื่อ
ล้างสาก
เบิ่งล้างสากพี่น้องเอ้ย นี่แหละหม่องอยู่หม่องเซา ผักกาดปลูกเองกับมือ ปลอดสารพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วนะ
คั่วพี่น้องเอ้ย คั่วใส่ผักกะเดาบ้านเฮา แซ่บฮอดพี่ดอก โย กินก่อนนะจั่งไป กินก่อนนะจั่งไป ไปค่ะ บ่ย่างออกเด้อ <laughs> แจ่ว ก็อยากพิลึกดีเนาะ
โตบ่ได้ใส่ลูกโดด เสียดายเด้
ลืม ก็ยังแจ่วพะโล้
เออ เอาน้ำพะโล้ใส่
ว่า
ออกอายทวน
ออกอายทวนๆ พี่น้องเอ้ย บ้า มันอยากได้การอยู่เลยพี่น้องเอ้ย โดนๆ กินเที่ยหนึ่ง
ทำข้าวจ้ำน้ำ กึดๆ กระดูก
กรอบ กระดูกก็บ่ได้ถิ่ม <laughs> หมาบ่ได้กินก้างงานนี่ <laughs> จ้ำน้ำเป๊ะๆ
กินบ่คั่วหนู
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจบ่าวเหินคำตาสวมเด้อพี่น้องเด้อ
ผักชี
โอ้ ผักชีว่ะ ใส่เป็นสวนพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศบ้านเฮา
บ่หนาวปานใดพี่น้องเอ้ย ปีนี้ แต่น้ำได้อาบ 3 มื้อ
คำหนาวสิส่ำใด คำหนาวสิส่ำใด
ถ้าหากบ่หนาวก็ 3 มื้อได้อาบน้ำมึง กินคำน้อยๆ ก่อน แม่เฒ่ามา
กินเบิ่งดูคำน้อย
เดี๋ยว แม่เฒ่าย่างมาพี่น้อง นี่แม่เฒ่าย่างมา <laughs> กำคำน้อยๆ ก่อน บ่เต็มบ่เนาะ <laughs> บ่เต็ม เอา คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย